คุณถึงหรือยัง
ลัดดางั้นเหรอ
งานเลี้ยงรุ่นวันนี้โคตรสนุกเลยมากันอีกนะเว้ย
ที่รัก ทำไมวันนี้คุณมาไวจัง
เอานุชเหม่ออะไรอะเปิดท้ายรถดิ
ของท้ายรถฉันเยอะเดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้ย ไป ไป ไอเทน มึงถอดเนคไททำไมวะ
อากาศมันร้อนอะ นุช ไปกันเถอะ
แพท ผู้หญิงคนนั้นคือใครเหรอ
อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้มาร่วมงานนี้หรอกแกไม่ต้องห่วง คือ ก่อนหน้านี้เทนกับผู้หญิงคนนั้นเคยคบกัน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ กลับมารอบนี้เห็นว่าจะมาขอไอเทนคืนดีอ่ะ เฮ้ยแต่แกไม่ต้องห่วงนะเว้ยนุช เทนมีแค่แกคนเดียว ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นคนดีนะ เขาไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้วหรอก เลี้ยงเบียร์กูด้วยนะ
เรื่องแฟนเก่าไม่เคยได้ยินคุณพูดเลยนะ
พอดีว่ามันเป็นเรื่องหลายปีที่แล้วและอีกอย่างผมเองก็ลืมไปหมดแล้วด้วย ขอตัวขึ้นห้องก่อนนะ
เนคไทสีน้ำเงินที่ฉันซื้อให้คุณน่ะสวยมากเลยนะ หลังจากกินเลี้ยงเสร็จเดี๋ยวฉันไปหา
เรื่องของเราสองคนมันก็ผ่านไปแล้วนะผมมีแฟนแล้วและเธอก็ดีกับผมมากลบผมไปเถอะ
ขอโทรศัพท์หน่อย
ผมคุยงานอยู่นะนุช
ขอแป๊บนึง
โทรศัพท์เขาเงียบหายไปทีละวัน
ลบแชททำไม
แชทอะไรเหรอ อ๋อพอดีว่ากลุ่มงานมันเยอะอะก็เลยลบออก
แฟนเก่าใช่ไหม
คือ ผมกลัวอธิบายคุณไปแล้วคุณไม่เข้าใจอะกลัวว่าคุณจะไม่เชื่อผม แต่ว่าผมไม่ได้คุยอะไรกับเธอเลยนะ
นี่ฉันยังอ่านไม่เสร็จเลย
พอได้แล้วนะนุช
รู้แม้กระทั่งจุดที่ฉันอ่อนแอแต่เธอกลับใช้มันพาเขาออกไปจากฉันอย่างเงียบอย่าที่แท้คนที่อยู่
นุช
เนคไทสีน้ำเงินที่ฉันซื้อให้คุณสวยมากเลยนะหลังจากกินเลี้ยงเสร็จฉันไปหานะ หมายความว่ายังไงฉันไม่เคยเห็นคนออกไปข้างนอกแล้วพกเนคไทสองอันนะ
คุณก็ลองอ่านข้อความมาจากนั้นดูสิผมบอกเขาไปแล้วว่าผมมีแฟนแล้วผมก็ขอลบเพื่อนไปแล้วด้วย
แล้วคุณลบแชทในโทรศัพท์ทำไม
คือผมกลัวจะมีปัญหา กลัวคุณจะเข้าใจผิด แล้วก็ นุช คุณดูนี่นะ ในไทยที่ผมใช้มันมีแต่สีน้ำเงินมันคือสีที่ผมใช้มาตั้งนานแล้วอะ
วันนี้คุณดูมีพิรุธนะจนฉันไม่รู้เลยว่าคุณชอบสีน้ำเงินเพราะเธอซื้อเนคไทสีน้ำเงินให้หรือเพราะว่าชอบเธอหรือเพราะว่าชอบสีน้ำเงินจริงๆอะ
แบบนี้ ผมแค่กลัวมันจะมีปัญหาผมก็เลยลบแชททิ้งแล้วไอ้เนคไทสีแดงที่ผมเอาไปเนี่ยผมกลัวว่าเธอจะเข้าใจผิดกลัวว่าเธอจะคิดไปเองนุช
แล้วถ้าฉันคิดไปเองใครจะรับผิดชอบความรู้สึกฉันนะใครจะไปรู้คุณใส่เนคไทสีน้ำเงินไปหาเธอแล้วพอรู้ว่าฉันไปรับก็เปลี่ยนเป็นเนคไทสีแดงเพื่อหลอกฉัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะนุช ผมลืมไปแล้วเนคไทเส้นนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงอะมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนุชมันเนคไทเส้นเดียวเองอะอาจจะหายไปแล้วก็ได้
แล้วทำไมคุณลบแชทโดยไม่บอกฉันนะคุณทำแบบเนี้ยฉันไม่รู้เลยว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณเคยลบแชทเธออีกไหมอะ
นุชคุณจะไปไหนนุช
สวัสดีครับ มีอะไรให้ทางเราช่วยไหมครับ
ฉันขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
ขอโทษนะครับ ทางเราเนี่ยไม่สามารถให้คนนอกดูได้ ต้องมีใบแจ้งความมาครับ ถึงให้ดูได้
แต่ของฉันหายถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจร้านคุณจะได้รับผลกระทบไม่ใช่น้อย
นุช ผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ ผมกับเธอเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ไอ้แพท
เออ กูอยู่นี่แล้วมึงรีบกลับมาทำไมมีอะไร
ขอยืมมือถือหน่อย
มือถือกู
เออยืมหน่อย
เออ เออ เออ
ฮัลโหล
คุณบล็อกฉันแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เคยทำไม่ดีกับคุณใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยคุณเป็นคนไปจับผมเองใช่ไหม
คุณต้องการจะพูดอะไร
คือว่าตอนนี้นะแฟนของผมก็เห็นแชทของเราสองคนแล้วอะ เอางี้นะเดี๋ยวผมจะวางสายแล้วจะโทรกลับหาคุณ ผมทำให้เธอสบายใจ โอเคนะแล้วผมพูดอะไรไปเนี่ยคุณต้องพูดกลับมาเป็นความจริงทั้งหมดย้ำนะต้องพูดกลับมาเป็นความจริงนะและสิ่งที่คุณจะพูดเกี่ยวกับเนคไทสีน้ำเงิน วันนี้ผมก็ใส่เนคไทสีน้ำเงินมาแล้วแฟนผมเห็นแฟนผมโกรธมากเลยคุณช่วยผมหน่อยได้ไหม
ฉันช่วยคุณแน่นอน ฉันขอโทษด้วยนะ
ขอบคุณมากนะเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วใช่ไหม
ใช่ เราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
ขอบคุณมากนะ
จริงด้วย เขาถอดเนคไทออกก่อน
หาของเจอไหมครับ
ผมขอโทษนะ ผมไม่ควรลบแชทนั้นออก แต่ผมก็ไม่อยากโกหกคุณ แต่เรื่องระหว่างเรา ต้องเคลียร์ให้จบภายในวันนี้นะ ถ้างั้น ผมจะโทรหาเขา เพื่อให้เขาพิสูจน์ความจริงในสิ่งที่เขากำลังจะพูด คุณรอฟังผมนะ ฮัลโหล คุณว่างหรือเปล่าผมขอรบกวนอะไรคุณหน่อยได้ไหม
ว่าง ว่ามาสิ
เราคบกันมานานแค่ไหน
6 เดือน 7 วัน 10 ชั่วโมง
แล้วทำไมเราถึงเลิกกัน
เพราะว่าฉันต้องไปอังกฤษ แต่ว่าคุณไปด้วยไม่ได้
แล้วทำไมคุณถึงกลับมาแล้วยังส่งข้อความหาผมแถมยังพูดถึงเรื่องเน็กไทนั่นอีกคุณรู้ไหมว่าแฟนผมเห็นหมดแล้ว
ขอโทษนะ คือฉันไม่รู้จริงๆอะว่าตอนนี้คุณมีแฟนแล้ว แล้วก็หลายปีผ่านไป ฉันจำเน็กไทที่ส่งให้คุณตอนนั้นไม่ได้แล้วด้วยอะ
เปล่า
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว ฉันส่งเน็กไทสีแดงให้คุณใช่ไหมล่ะ แหม เกือบเข้าใจผิดเลยแน่
เงาของเธอที่มัน
ที่คุณส่งให้ผมเป็นเน็กไทสีน้ำเงินลายขวางแล้วก็มีจุดสีขาวรอบๆไม่ใช่เหรอมันใช่สีแดงที่ไหนกันเล่า
คนเดียว ภาพความรักที่เราเคยวาดไว้ มันไม่มีจริงแล้วใช่ไหมเธอ
นุช คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะแต่เน็กไทเส้นนี้ผมใช้มาตั้งนานแล้วนะมันก็รู้สึกสบายอ่ะให้ผมทิ้งไปมันก็เสียดายอ่ะ
ผ่านไป
ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรเลยนะ
ฉันเป็นแค่คนที่เคยรักที่เธ ทิ้งไว้ในความทรงจำที่ว่างเปล่าเป็นได้แค่ผีเสื้อที่โดนไฟลุกสุดท้ายก็ได้แค่เฝ้ามองดูเธอ
ลูกค้าคนเมื่อกี้ทำอะไรหายเหรอ
เขาทำความเชื่อใจหายน่ะ
แค่คนที่เคยรักที่เธอทิ้งไว้ในความทรงจำที่ว่างเปล่าเป็นได้แค่ผีเสื้อที่โดนไฟลุก